สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New New Eat Food นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาชวนทำขนมปังครีมชีสค่ะทำขนมปังง่ายๆกับเราได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเนื้อขนมปังก็คือจะมีความนุ่มมากเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะให้ดูตัวเนื้อเขาก็จะเป็นใยประมาณนี้ค่ะ ความนุ่มนี่ก็คือนุ่มมากเลยนะคะสูตรนี้ค่ะอยากให้ลองทำกินดูกันจริงๆค่ะ เนื้อข้างในก็จะได้เป็นใยประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราไปเตรียมส่วนผสมในการทำกันได้เลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีดังนี้เลยค่ะ จากนั้นเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เราเตรียมน้ำตาลทรายค่ะ 3 ช้อนโต๊ะหรือ 45 กรัมค่ะ เทใส่ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยยีสต์ค่ะ ยีสต์เราใช้เป็นยีสต์หวานนะคะ ก็ครึ่งช้อนโต๊ะหรือประมาณ 5 กรัมค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยนมสดรสจืดค่ะ ประมาณ 7 ช้อนโต๊ะหรือ 105 กรัมค่ะ และก็จะตามด้วยไข่ไก่นะคะ เป็นไข่ไก่เบอร์ 1 ค่ะจำนวน 1 ฟอง หรือจะเป็นเบอร์ 2 ก็ได้ค่ะ ตอกลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นใช้เครื่องนวดแป้งนะคะ ตีให้ไข่พอแตกเล็กน้อยก่อนค่ะ นี่นะคะ พอแตกประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราค่อยใส่ครีมชีสลงไปค่ะ ครีมชีสเราใช้ 40 กรัมค่ะ หลังจากเราใส่ครีมชีสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปเตรียมแป้งขนมปังได้เลยค่ะ แป้งขนมปังเราใช้ 15 ช้อนโต๊ะหรือ 225 กรัมค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยเกลือค่ะ 1/4 ช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้เวลาในการนวดก็คือประมาณ 10 นาทีค่ะ เราก็จะนวดไปเรื่อยๆแบบนี้จนครบเวลา 10 นาทีได้เลยค่ะ นี่นะคะ จากนั้นค่ะพอครบเวลา 10 นาทีนะคะ เราจะใส่เนยสดลงไป 2 ช้อนโต๊ะหรือประมาณ 30 กรัมค่ะ และเราก็จะเปิดเครื่องนะคะ นวดต่อเป็นอีกเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ เราก็จะรอจนครบเวลา 30 นาทีได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะ แป้งก็คือจะมีความเนี่ยค่ะ ก็จะแฉะประมาณนี้นะคะ ก็คือจะมีความแฉะเล็กน้อยค่ะ พอครบเวลา 30 นาทีนะคะ ก็จะขึงเป็นแผ่นฟิล์มได้ ก็ไม่บางเท่าไหร่ก็ได้ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าความนุ่มก็คือนุ่มอยู่แล้วค่ะ จากนั้นนะคะเรานำแป้งทั้งหมดไปชั่งรวมกัน และก็ตัดแบ่งปริมาณก้อนตามชอบได้เลยค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะแบ่งเป็น 12 ก้อนค่ะ ถ้าติดมือก็ให้มือเรานะคะ ไปจุ่มกับน้ำมันเล็กน้อยก็ได้ค่ะ แล้วก็คือเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ได้เลยค่ะ เราจะได้แบบนี้ 1 ก้อนค่ะ อันนี้นะคะเราก็ค่อยๆคลึงเป็นก้อนกลมๆไปแบบนี้จนครบทั้งหมด 12 ก้อนเลยค่ะ นี่นะคะก็จะคลึงได้ประมาณนี้ค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะวางในถาดได้เลยค่ะ ถาดนะคะก็คือรองด้วยกระดาษไขค่ะสำหรับใครที่ไม่มีถาดทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบเรานะคะ ก็จะเป็นถาดขนาด 8x8 ก็ได้หรือ 7x7 ก็ได้นะคะ ตามชอบได้เลยค่ะ ก็คือเอาถาดแบบไหนก็ได้ที่บ้านเรามีค่ะ สามารถใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็วางให้เรียบร้อยเลยค่ะ จากนั้นนะคะพอวางเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการพักแป้งค่ะ เราจะทำเอาผ้าขาวบางคลุมพักแป้งไว้ค่ะ เป็นเวลา 1 ชั่วโมงค่ะ ให้ตัวแป้งเขาขึ้นฟูค่ะ อันนี้เราก็จะรอจนครบเวลานะคะพอครบเวลาเราก็จะได้ นี่ค่ะ เนื้อขนมปังเขาจะขึ้นฟูประมาณนี้ค่ะ ก่อนนำเข้าไปอบนะคะ เราจะทาหน้าตัวขนมปังด้วยนมข้นจืดค่ะ ถ้าใครไม่มีนมข้นจืดนะคะ ก็จะเป็นนมสดก็ได้ค่ะ ตัวนมข้นจืดเราใช้คาร์เนชั่นนะคะ นี่ค่ะทาให้ทั่วค่ะ สาเหตุที่เราทาก่อนนำเข้าไปอบนะคะ เนื้อ หน้าขนมปังเขาจะได้ไม่แห้งค่ะ และก็จะมีความเงาเล็กน้อยค่ะ นี่ทาให้ทั่วๆไปแบบนี้เลยค่ะ หลังจากเราทานนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นี่ค่ะจะนำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ เราอบไฟบนล่างนะคะ 150 องศาใช้เวลาในการอบก็คือ 15 นาทีค่ะ รอจนครบเวลาได้เลยค่ะ นี่นะคะ ในเตาก็จะขึ้นฟูแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะก็จะครบเวลาแล้วค่ะพอเอาออกจากเตานะคะร้อนๆเลยค่ะ เราก็จะทาด้วยนมข้นจืดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทาหน้าตัวขนมปังค่ะ ตัวหน้าเขาก็จะได้มีความเงาๆค่ะ แล้วพอทานมข้นจืดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพักให้นมข้นจืดนะคะเขาแห้งติดหน้าขนมปังเล็กน้อยค่ะ ก็พักให้เขาเย็นก่อนค่อยเอาออกจากพิมพ์ก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะหยิบออกจากพิมพ์ง่ายๆแบบนี้ได้เลยค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขนมปังครีมชีสของเราค่ะ อยากให้ลองทำดูนะคะ เนื้อขนมปังสูตรนี้ก็คือจะมีความนุ่มมากเลยค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ